สวัสดีค่ะ ลาวี่ สเตชั่น ตอนนี้คุณกำลังฟังสถานีสปอย และหนังที่น้าป่านำมาเล่าให้เพื่อนๆฟังในวันนี้มีชื่อเรื่องว่า Wandering รักพาตัวปี สองพันยี่สิบสอง ค่ะ เรื่องราวทั้งหมดเริ่มต้นที่วันฝนตกณสนามเด็กเล่น เด็กหญิงซาราสะวัยเก้าขวบที่ไม่อยากจะกลับบ้าน เธอนั่งตากฝนอยู่จนฟูมินักศึกษาหนุ่มผู้โดดเดี่ยวได้บังเอิญเห็นเข้าจึงเข้ามากางร่มให้ก่อนทั้งสองคนจะเดินไปด้วยกัน ภาพตัดมาอีก สิบห้า ปีต่อมา เรื่องราวของซาราสะยังคงพูดถึงว่าเธอนั้นถูกลักพาตัวไปให้เธอได้ยินกับหู ตอนนี้ซาราสะหรือนางเอกของเรื่องเติบโตขึ้น แต่เรื่องราวในวันนั้นยังไม่เคยจางหาย แม้ว่าเธอจะมีแฟนอย่างเรียวที่คบหากันจนจะแต่งงานมีความสัมพันธ์เหมือนกับคนปกติ แต่นั่นก็ไม่ได้ช่วยให้หัวใจของเธอถูกเติมเต็ม ในอดีตที่บ้านของฟูมินางเอกสามารถหลับได้สนิทโดยที่มีเขาเฝ้ามองอยู่ ตอนนั้นนางเอกบอกอย่าเอาแต่จ้องมองแบบนี้สิมันน่ากลัว เขาเอ่ยว่าเธอส่งเสียงแปลกๆ เขากลัวว่าเธอจะเป็นอะไรไป ทั้งสองคนยังได้กินข้าวเย็นด้วยกัน พลางทำความรู้จักกัน นางเอกบอกช่วงนี้เธอนอนไม่ค่อยหลับ แต่ก่อนหน้านี้เธอก็นอนปกตินะตอนอยู่กับพ่อแม่ ตอนเนี้ยเธอรำคาญคุณป้ามากๆ พ่อของเธอเสียเพราะมีอะไรบางอย่างเติบโตในท้องของพ่อและมันก็ฆ่าเขา ส่วนแม่ก็หนีไปกับผู้ชายแล้ว นางเอกถามเธออยู่ที่นี่ได้ไหม เขาตอบได้สิ แต่กลับมายังปัจจุบันนางเอกได้มาสังสรรค์กับเพื่อนร่วมงานตามปกติ แต่แน่นอนว่าทุกคนก็รู้เรื่องราวในอดีตของนางเอก แต่ไม่กล้าพูดออกมาตรงๆ กลายเป็นบรรยากาศที่น่าอึดอัด คานาโกะเพื่อนร่วมงานของนางเอกที่เรียกได้ว่าสนิทกันระดับหนึ่งได้ชวนนางเอกไปดื่มด้วยกันต่อ แต่ว่าพวกเขาเนี่ยก็ได้บังเอิญไปเจอคาเฟ่ลับ พวกเขาก็เลยว่าจะดื่มกาแฟสักหน่อย แต่ที่นั่นก็ทำให้นางเอกถึงกับช็อกไปเลย เมื่อได้ยินเสียงเจ้าของร้าน ซึ่งเขาก็คือฟูมิ ตอนนี้เขาทำงานที่นี่เป็นบาริสต้า ภาพตัดมาที่กลางคืน นางเอกนอนหายใจเหมือนกับจะขาดใจ ก่อนที่เธอจะสะดุ้งตื่นขึ้นมาเพราะว่าแฟนของเธออย่างริวเนี่ยนอนอยู่ข้างๆไม่ได้ตื่นอะไร วันต่อมานางเอกไปซื้อแก้วไวน์ที่ทรงเหมือนกับแก้วที่คุณพ่อของเธอเนี่ยเอาไปดื่มวิสกี้ที่ร้านขายของเก่าชั้นหนึ่ง จากนั้นก็ขึ้นมานั่งดื่มที่ร้านกาแฟของฟูมิที่ชั้นสอง เธอจิบกาแฟไปอ่านหนังสือไป ราวกับว่าเธอนั้นมีความสุขที่ได้มาที่นี่ วันต่อมาผู้จัดการที่ร้านอาหารของนางเอกได้ถามไถ่ว่าแฟนของเธอนั้นคบกันมีปัญหาอะไรไหม เมื่อวานแฟนของเธอเนี่ยโทรมาถามว่าเธอได้ทำโอทีหรือเปล่า เพราะว่านางเอกกลับบ้านค่ำ แต่ผู้จัดการเนี่ยก็ไม่ได้บอกอะไรมากนักนะ กลัวนางเอกจะมีปัญหา ระหว่างพักนางเอกได้เล่าเรื่องที่แฟนโทรมาให้คานาโกะฟัง คานาโกะบ่นว่าอิจฉาจังเลยที่แฟนเป็นห่วง ถึงเขาจะดูบงการเธอไปหน่อยแต่ทำไปก็เพราะรัก ผู้หญิงน่ะต้องการผู้ชายที่พึ่งพาได้ ถ้าไม่มีครอบครัวเนี่ยก็ไม่มีที่ไหนให้ไป ถ้าไม่มีคนดีในสังคมก็จะอยู่ยาก เวลาเช่าบ้านหรือเข้าโรงพยาบาล เพื่อนน่ะค้ำประกันให้ไม่ได้หรอกนะ น่าอิจฉานางเอก ตัดย้อนกลับไปในอดีต นางเอกได้นอนอ่านนิยายอยู่ เธอรู้สึกไม่พอใจ จึงไปแย่งหนังสือจากมือของฟูมิมาอ่านถึงแม้เขาจะบอกว่ามันไม่เหมาะกับเด็กเธอก็ยังจะดื้ออ่านอยู่ดีเขาไม่ว่าอะไรกลับหยิบนิยายของเด็กน้อยขึ้นมาอ่านระหว่างที่เธออ่านบทกวีแทนแถมเขายังปล่อยให้เธอกินในสิ่งที่เธออยากกินดูทีวีอย่างมีความสุขได้เล่นน้ำนอนตีพุงทางฟูมิที่เห็นนางเอกเนี่ยกินพิซซ่าอย่างอร่อยเขาก็เลยลองกินดูบ้างเขาพบว่ามันอร่อยเหมือนกันผ่านไปหลายวันข่าวการหายตัวของนางเอกระหว่างเล่นกับเพื่อนที่สนามเด็กเล่นก็ออกทีวีทั้งคู่ได้ดูข่าวนี้นางเอกถามฟูมิว่าเธอควรกลับดีไหมเขาตอบถ้าเธออยากกลับก็กลับได้เลยนี่นางเอกบอกอยากอยู่ที่นี่เขาพยักหน้ารับทราบแต่นางเอกก็กลัวว่าเขาอาจจะถูกจับก็ได้จะดีหรอฟูมิตอบอาจจะไม่หรอกเพราะว่ามันมีหลายอย่างอาจจะถูกเปิดเผยหลังเขาถูกจับต่อมานางเอกก็ได้เล่าให้ฟูมิฟังเรื่องลูกชายของคุณป้าวัยสิบสี่หลังพวกผู้ใหญ่เนี่ยเข้านอนหลับไปแล้วลูกชายของป้าก็จะเข้ามาที่ห้องนอนของเธอจากนั้นก็จะสัมผัสไปทั่วร่างกายของเธอการขอให้เขาหยุดนั้นไม่ได้ผลเธอแค่หวังว่าเขาจะออกไปจากห้องอย่างเร็วที่สุดนั่นคือสิ่งที่เธอทำได้ฟูมิปลอบใจนางเอกด้วยการนั่งกินราเมงด้วยกันตัดมาที่ปัจจุบันนางเอกกลับมานั่งที่ร้านคาเฟ่อีกครั้งแต่อยู่ๆวันนี้ริวกลับโผล่มาทำเอาเธอช็อกแล้วก็ถามนางเอกต่อหน้าฟูมิว่าสราสะชอบสั่งอะไรล่ะเขาตั้งใจพูดชื่อนางเอกให้ฟูมิได้ยินแต่ฟูมิก็ทำท่าเหมือนกับไม่มีอะไรเกิดขึ้นทางด้านของริวก็บอกว่าเรามาซื้อเครื่องทำกาแฟกันเถอะเอาไว้ใช้ที่บ้านเธอจะได้ไม่ต้องมาที่นี่นางเอกถือโอกาสนี้ถามเขาโทรไปที่ร้านอย่างนั้นหรอทำไมถึงไม่ถามเธอตรงๆเขาตอบก็เพราะว่าความคิดของเธอแปลกๆนะสิเลิกงานก็ช้าแล้วยังจะมานั่งที่ร้านคาเฟ่เธอบอกเขารู้อะไรเกี่ยวกับเธอบ้างล่ะริวเอ่ยว่านางเอกเปลี่ยนไปนะปกติเธอไม่กล้าต่อปากต่อคำกับเขาจากนั้นทั้งสองคนก็คิดเงินและเดินออกจากร้านไปโดยมีฟูมิมองตามหลังที่บ้านริวอยากจะกินจิ้มจุ่มกับนางเอกราวกับว่าเขาอยากจะทดสอบว่าเธอจะมีปฏิกิริยายังไงซึ่งวันนี้นางเอกก็ได้ปฏิเสธเขานั่นทำให้เขาโมโหมากๆแต่ก็ไม่ได้แสดงอาการอะไรออกมาวันต่อมาเรื่องราวในอดีตย้อนกลับมาหานางเอกซ้ำๆเรียกได้ว่านางเอกสติแตกคิดมากจนตกค่ำนางเอกไปที่ร้านกาแฟเธอก็ได้เห็นฟูมิเดินออกมาจากร้านกับแฟนของเขาคุยเล่นกันถึงนางเอกจะช็อกกับภาพที่เห็นแต่เธอก็ได้เอ่ยทักเขาแต่ฟูมิก็ทำท่าทางว่าจำเธอได้ในฐานะลูกค้าจากนั้นพวกเขาก็เดินไปที่บ้านของแฟนฟูมินางเอกเดินตามอยู่ห่างๆและมองทั้งสองคนเดินเข้าไปในลิฟต์นางเอกเดินกลับบ้านพลางร้องไห้แต่เธอก็ดีใจกับเขาด้วยจริงๆย้อนกลับไปยังอดีตนางเอกถามฟูมิว่าการชอบเด็กผู้หญิงเป็นเรื่องยากอย่างนั้นหรอเขาตอบชีวิตคนเรามันโหดร้ายไม่ว่าเราจะชอบแบบไหนก็ตามแต่กลับมาที่นางเอกกลับมาที่บ้านได้เห็นริวนั่งเครียดอยู่เขาได้จับแขนของเธอแน่นจนเจ็บก่อนจะบอกว่าคุณย่าเนี่ยเข้าโรงพยาบาลด้วยเหตุนี้ทั้งสองก็เลยไปที่บ้านเกิดของริวซึ่งบนโต๊ะอาหารบรรยากาศในครอบครัวเหมือนจะมีความสุขแต่ก็มีการพูดถึงอดีตของนางเอกที่ถูกลักพาตัวไปแต่ตอนนี้เธอเติบโตขึ้นและเข้มแข็งขึ้นนอกจากนี้ยังคุยกันอีกว่าให้ทั้งสองคนเนี่ยควรจะแต่งงานกันได้แล้วนางเอกได้แต่ยิ้มยิ้มไม่มีสินมีเสียงอะไรที่จะพูดนางเอกหนีไปล้างหน้าสักพักญาติน้องผู้หญิงของริวก็ตามมาคุยด้วยรอยที่แขนของนางเอกริวเป็นคนทำสินะทุกคนรู้ดีน้องเนี่ยก็ไม่ชอบนะที่ทุกคนปิดบังแต่จะบอกนางเอกให้พวกเราคิดว่าริวรุนแรงกับแฟนเก่าแฟนเก่าทุกคนของริวมีอดีตที่ซับซ้อนแต่ก็ไม่หนักเท่าของนางเอกริวมักจะเลือกผู้หญิงที่มีอดีตแบบนางเอกเขาคงคิดว่าคนแบบพวกนางเอกจะไม่ทิ้งเขาไปไหนเหมือนกับแม่ พวกผู้หญิงที่ไม่มีที่ไปน่ะริวชอบแบบนั้นเวลาต่อมาเพื่อนร่วมงานของนางเอกนัดเธอไปเจอที่คาราโอเกะก่อนจะเอาเว็บบล็อกให้นางเอกดูว่ามีคนเอาประวัติของนางเอกกับฟูมิมาลงตอนนี้ฟูมิเหมือนจะมาอยู่ใกล้กับนางเอกเลยน่ากลัวมากแจ้งตำรวจดีไหมซึ่งนางเอกก็ช็อกจนเธอนั้นไม่ได้ทำอาหารเย็นเอาไว้รอริวพอเขากลับมาถึงก็บ่นเรื่องนี้แต่ว่ามาสั่งอาหารกินกันเถอะนางเอกบอกเดี๋ยวเธอจะไปหาซื้ออะไรมาทำกินให้แต่ริวก็ไม่ยอมปล่อยเธอไปเขาอ้างว่านางเอกจะไปหาฟูมิหมอนั่นแกล้งทำตัวเป็นเจ้าของร้านนางเอกช็อกเขารู้เรื่องฟูมิด้วยหรอเขาบอกผู้ชายแบบนั้นน่ะไม่มีที่ไหนให้ซ่อนหรอกเดี๋ยวก็โดนจับเขาจับไหล่นางเอกพยายามจะเรียกสติเนี่ยกลับมาโลกความเป็นจริงได้แล้วนางเอกถามภาพในเน็ตริวทำอย่างนั้นหรอเธอโกรธจนดึงคอเสื้อริวริวน่ะไม่รู้หรอกว่ามันยากแค่ไหนสำหรับฟูมิรู้ไหมว่าทำอะไรลงไปในที่สุดฟูมิก็จะมีความสุขทำไมถึงได้ทำลายมันริวนิ่งฟังก่อนจะตอบโต้นางเอกโดยการทำร้ายร่างกายของเธอจนล้มพับไปเขาได้ทุบตีเธอเพื่อระบายอารมณ์อะไรๆก็ฟูมิเกิดอะไรขึ้นกับพวกเธอกันแน่ไอเปโดนั่นมันลักพาตัวเธอไม่เห็นจะเข้าใจเลยทำไมเธอถึงทรยศเขาล่ะเธอผลักไสเขาออกพูดอะไรสักอย่างสิหยุดปั่นหัวเขาได้แล้วแล้วบอกเขาหน่อยว่ามันมีดีกว่าเขายังไงอย่ามาล้อเล่นริวทำท่าจะขืนใจนางเอกเธอร้องห้ามเขาก็ไม่หยุดเธอก็เลยเอาตัวรอดโดยการหยิบโคมไฟฟาดไปที่เขาพร้อมกับหนีออกมาจากบ้านด้วยเท้าเปล่าและใบหน้าที่เปรอะเปื้อนไปด้วยเลือดในวันที่นางเอกกำลังเล่นน้ำอยู่ในทะเลสาบอย่างมีความสุขพลางมองไปที่ท้องฟ้าที่เปิดออกเห็นพระจันทร์อยู่ไกลๆไม่นานนักตำรวจก็มานางเอกบอกให้ฟูมิหนีไปแต่ฟูมิไม่ยอมขยับตัวเขาเอ่ยบอกนางเอกว่าเธอเป็นเจ้าของของตัวเองอย่าปล่อยให้ใครครอบครองตัวเธอทั้งสองคนได้จับมือกันแน่นก่อนตำรวจจะมาพรากพวกเขาไปแต่กลับมาปัจจุบันนางเอกฟุบอยู่ข้างถนนซึ่งฟูมิก็ได้มาเจอนางเอกและชวนเธอไปที่คาเฟ่เธอบอกว่าอยากจะไปจากนั้นฟูมิก็ช่วยเช็ดรอยเลือดให้กับนางเอกเธอได้ทักเลิกแกล้งทำเป็นไม่รู้จักกันแล้วหรอเขาตอบคิดว่าต่างคนต่างอยู่คงจะดีกว่าแต่เธอดันโผล่มาในสภาพนี้นางเอกเอ่ยขอโทษและจะขอตัวกลับแต่เธอโดนมาหนักร่างกายก็เลยไม่ไหวฟูมิจึงถามว่ามีที่ไปอีกไหมอยู่ที่นี่ได้นะนางเอกร้องไห้เสียใจเธอรู้ว่าเขาคงจะเกลียดเธอแล้วเธอทำทุกอย่างพังหมดเธอแก้ต่างกับตำรวจให้เขาไม่สำเร็จเรื่องริวก็ด้วยเธอพยายามจะบอกทุกคนเกี่ยวกับเรื่องลูกของป้าแต่เธอก็ทำไม่ได้ทุกอย่างที่เกิดขึ้นกับเขาเป็นความผิดทั้งหมดของเธอภาพของเขาในอดีตในเว็บบล็อกนั้นร้านคาเฟ่นี้ด้วยเธออยากจะขอโทษฟูมิฟูมิลูบผมของนางเอกไม่ได้ถือโทษโกรธเคืองเธอแม้แต่น้อยนางเอกตัดพ้อว่าเธอพร้อมจะตุยนะถ้าหากเขาเอ่ยปากไม่มีเหตุผลต้องอยู่อีกแล้วฟูมิบอกแต่ตอนนี้เขายังมีชีวิตอยู่นะแล้วก็ยังได้กลับมาเจอกับเธออีกครั้งจากนั้นฟูมิก็ทำกาแฟเย็นให้กับนางเอกเธอเอ่ยถามว่าเธอเป็นผู้หญิงแบบไหนหรอฟูมิบอกว่านางเอกเป็นคนที่จิตใจไร้อิสระนางเอกทักแต่เขาดูเปลี่ยนไปภายในจิตใจของเขาด้วยสามารถอยู่กับผู้หญิงที่โตแล้วได้แล้วก็มีคนรักก่อนนางเอกจะหลับฟูมิได้ถามว่ายังกินไอติมเป็นมื้อเย็นอยู่ไหมเธอตอบไม่แล้วเธอไม่ใช่เด็กแล้วนะเวลาต่อมานางเอกย้ายมาอยู่ข้างห้องของฟูมิพลางแอบมองเขาจากระเบียงเธอได้มีเวลามานั่งเล่นหาอะไรกินอร่อยๆในสวนสาธารณะสักพักฟูมิก็ตามมานั่งคุยด้วยและทักว่ามีคนแอบมองเขาจากระเบียงนางเอกทำหน้าเสียฟอร์มที่ถูกจับได้ก่อนจะถามเรื่องที่เธอย้ายมาอยู่ข้างห้องฟูมิเองก็ไม่ได้คิดอะไรถ้าอยู่ที่ไหนก็ได้ไม่ได้รบกวนอะไรเขาเลยจากนั้นเธอก็ระบายอารมณ์ด้วยการมาปั่นเรือเป็ดโดยมีฟูมินั่งอยู่ ข้างๆแต่เขาไม่ได้ช่วยเธอปั่นเธอบอกว่ารู้สึกมันกลับมามีชีวิตอีกครั้งเขาบ่นนี่แหละซาราสะที่เขารู้จักนางเอกเล่าเธอคิดว่าตัวเองนั้นแตกต่างจากตอนนี้นะเธอไม่สามารถอยู่แบบนั้นได้อีกแล้วเพราะว่าตัวเธอไม่ได้เข้มแข็งที่จะอยู่คนเดียวเธอพยายามจะคบหากับผู้ชายที่รักเธอเธอคิดว่าเขาจะยอมรับในตัวของเธอได้ในฐานะคนคนหนึ่งแต่รู้ว่าคนเราเป็นยังไงพวกเขามักจะมองสิ่งที่อยากเห็นนางเอกก็ไม่ได้เก่งเรื่องนั้นการกินจิ้มจุ่มเป็นสิ่งที่เธอไม่ชอบเธอไม่ได้พูดมันออกมาหรอกเธอพยายามอย่างมากที่จะไม่แสดงออกมาแต่มันก็ไม่ใช่สิ่งที่จะซ่อนได้ฟูมินึกถึงแฟนสาวของเขาที่พยายามจะใกล้ชิดกับเขาเขาเองก็เข้าใจในสิ่งที่นางเอกพูดเวลาต่อมาคานาโกะได้ฝากให้นางเอกดูแลลูกสาวตัวน้อยระหว่างที่เธอไปเที่ยวกับพ่อของลูกซึ่งหนีภรรยาออกมาด้วยเหตุนี้ฟูมิกับนางเอกก็เลยได้เลี้ยงน้องริกาด้วยกันราวกับว่าเป็นครอบครัวพ่อแม่ลูกตอนที่น้องริกาหลับนางเอกได้เอ่ยถามหลังจากนั้นฟูมิได้ทำอะไรหรอคงจะมีเรื่องเกิดขึ้นมากมายสินะฟูมิเล่าด้วยน้ำเสียงนิ่งๆว่าเขาถูกขังอยู่ที่บ้านหลังออกจากสถานพินิจเขาอยากจะทำงานแต่พ่อแม่ไม่เห็นด้วยฟูมิถูกขังในโรงเก็บของที่สวนหลังบ้านผู้หญิงที่รักความยุติธรรมอย่างแม่ไม่สามารถให้อภัยเขาได้หรือบางทีแม่อาจจะวิตกกังวลแต่แม่ก็ให้อาหารเขาทุกวันเวลาเดียวกันแต่ในตอนนี้เขาเป็นอิสระแล้วถัดมาริวได้มาดักนางเอกที่อพาร์ตเมนต์อยู่กับฟูมิอย่างนั้นหรออยากให้นางเอกกลับมาอยู่ด้วยเขาให้อภัยเธอแล้วนางเอกถามกลับให้อภัยเธอเรื่องอะไรริวเริ่มมีน้ำโหลืมไปแล้วหรอว่าฟูมิทำอะไรกับเธอนางเอกบอกเธอน่ะไม่ใช่คนที่น่าสงสารอะไรเลยนะเขาตอบเธอน่ะป่วยต่างหากเธอไม่ควรจะลืมเรื่องราวในอดีตนางเอกบอกแต่ถึงเป็นอย่างนั้นมันก็ไม่เกี่ยวข้องอะไรกับริวนี่ริวโมโหบังคับจูบนางเอกแต่เธอก็ไม่ได้ตอบโต้ริวเองก็ไม่อยากจะยอมแพ้นางเอกตัดบทว่าทุกอย่างเนี่ยจบลงแล้วขอบคุณสำหรับทุกเรื่องขอบคุณที่รักเธอเธอพยายามจริงๆที่จะรักเขาริวถามกลับใครขอคำขอบคุณจากเธอกันฮะนางเอกเออขอโทษเสียใจที่ทำไม่ดีกับเขาแล้วริวก็ไม่มีเรื่องอะไรจะพูดอีกเขาก็เลยเดินกลับไปในตอนนั้นแฟนของฟูมิได้เดินผ่านมาเห็นจึงเข้ามาถามไถ่ตกค่ำฟูมิได้เล่าให้นางเอกฟังว่าเขาเนี่ยไม่ได้เล่าเรื่องราวของตัวเองในอดีตให้แฟนสาวฟังเลยแม้แต่นิดเดียวพยายามแล้วจะบอกถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้นแต่เขาเนี่ยก็ทำไม่ได้เขาไม่ได้เปลี่ยนไปเลยเขาไม่เคยมีสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งกับเธอเลยสักครั้งเขาอยากจะทนุถนอมอยากจะให้ความสำคัญกับเธอแท้ๆเวลาต่อมาน้องริกาไม่สบายฟูมิจึงอาสาช่วยดูแลระหว่างที่นางเอกออกไปทำงานซึ่งนางเอกก็พยายามจะติดต่อคานาโกะติดต่อเท่าไหร่ก็ติดต่อไม่ได้ทางด้านน้องริกะได้ถามฟูมิถึงหนังสือที่อ่านเขาตอบหนังสือบทกลอนน่ะน้องถามต่อชอบหรอเขาตอบว่าชอบน่ะมีเวลาอ่านเยอะพอดีว่าเขาถูกขังไว้ที่บ้านน้องเอ๋ยถามแล้วระหว่างนั้นทำอะไรเขาเอ่ยก็คิดถึงคนที่ถูกพรากไปจากเขาทุกเช้าเขาก็จะสงสัยว่าเธออยู่ที่ไหนทำอะไรอยู่สบายดีไหมกลางคืนก็ด้วยน้องเอ๋ยถามรักแรกหรอเขาตอบไม่รู้สิน้องริกะสัญญาจะไม่เอาเรื่องนี้ไปบอกนางเอกจากนั้นเขาก็ได้อ่านบทกลอนให้น้องฟังซึ่งตอนที่ฟูมิถูกขังอยู่ที่บ้านจิตใจของเขาก็แตกสลายด้วยความคิดถึงนางเอกขณะเดียวกันที่ร้านได้เอาภาพที่ถูกแอบถ่ายของนางเอกและฟูมิมาถามว่าทั้งสองคนนี้คบกันอย่างนั้นหรอมันเป็นเรื่องราวระหว่างคนร้ายกับเหยื่อมีสื่ออยากจะขอสัมภาษณ์นางเอกแต่ยังไงซะก็ต้องปกปิดชื่อบริษัทด้วยแน่นอนว่านางเอกเนี่ยก็ถูกกดดันมากๆหลังเลิกงานนางเอกได้บ่นให้ฟูมิฟังว่าเธออยากจะกลับไปเป็นเด็กอยากจะเป็นอย่างที่เขาต้องการไม่ว่าฟูมิอยากจะทำอะไรเธออยากจะเติมเต็มให้เขาถ้าเขาเจ็บเธอก็อยากเจ็บไปด้วยกันเพราะมีแค่เขาเท่านั้นเขาปล่อยให้เธอเป็นตัวของตัวเองเธอหวังว่าเขาจะยอมให้เธอช่วยบ้างต่อมานางเอกเห็นโปสเตอร์แปะทั่วอพาร์ตเมนต์ฟูมิห้องหก หกศูนย์เจ็ด พวกเปโดและเหยื่อเนี่ยก็อยู่ข้างห้องนางเอกจึงพยายามจะเก็บมันออกไปส่วนฟูมิกับน้องริกะก็ได้เห็นว่ามีคนเนี่ยมาพ่นสีที่หน้าร้านคาเฟ่น้องริกะถามเปโดคืออะไรเขาตอบคนที่มีความรักกับผู้หญิงในวัยผู้ใหญ่ไม่ได้น้องเอ๋ยถ้าอย่างนั้นก็ไม่ใช่ฟูมิสิเพราะว่าฟูมิรักนางเอกสักพักก็มีกลุ่มนักเรียนปั่นจักรยานมาล้อเลียนฟูมิย้อนกลับไปที่นางเอกหลังเคลียร์กับที่ทำงานแล้วก็มาหาริวเรื่องโปสเตอร์เขาบอกไม่ใช่ฝีมือของเขาไม่คิดบ้างหรอว่ายังมีอีกหลายคนที่รังเกียจพวกเธอน่ะนางเอกสังเกตเห็นว่าริวไม่ไปทำงานเหมือนเขากำลังจะจมอยู่กับความทุกข์เขาได้ระบายว่าการได้อยู่กับนางเอกมันทำให้เขาเกลียดตัวเองมากกว่าเดิมนางเอกเอ่ยขอบคุณสำหรับทุกอย่างก่อนจะเดินออกมาจากห้องริวได้เดินตามออกมาและนางเอกก็เห็นว่าเขาทำร้ายตัวเองเธอจึงรีบเรียกรถพยาบาลแต่เขาขอให้นางเอกไม่ต้องมาสนใจเขาอีกริวถูกพาตัวไปรักษาต่อทางด้านของฟูมิแฟนสาวหลังรู้ข่าวก็มาหาที่ร้านเธอรังเกียจเขามากจนแทบอ้วกตอนนั้นนางเอกยังแค่เด็กอยู่เลยนะเขารู้ใช่ไหมเธอคงไม่ยอมรับเรื่องนี้เพราะงั้นก็เลยไม่เคยบอกสินะฟูมิเองก็ไม่เคยเชื่อใจเธอได้เหมือนกันแต่คำถามสุดท้ายที่อยากจะถามนี่คือเหตุผลที่เขาไม่เคยนอนกับเธอสินะเขาตอบใช่แล้วล่ะเขาชอบเด็กผู้หญิงและเขาก็อยากรู้ว่าการคบกับผู้ใหญ่มันเป็นยังไงขอโทษที่เอาเปรียบเธอนะแล้วแฟนเก่าก็เดินหนีพร้อมกับร้องไห้ทางด้านนางเอกได้ไปสถานีตำรวจแต่ไม่ใช่เพราะเรื่องริวแต่เป็นเพราะว่านางเอกอาจจะเสนอน้องริกะให้กับฟูมิก็ได้มันเป็นการคาดเดาตัดไปที่ตำรวจได้บุกมาที่คาเฟ่เพื่อจะเอาตัวน้องริกะน้องร้องหาฟูมิด้วยความตกใจกลัวเขาค่ะก็เลยพยายามจะขัดขืนตำรวจจนกลายเป็นเรื่องย้อนกลับไปยังอดีตฟูมิได้ถามแม่เรื่องต้นไม้ที่แม่ปลูกตอนที่เขายังเด็กแต่ว่ามันไม่โตเต็มวัยแม่จึงขุดมันแล้วก็ไปโยนทิ้งแม่ดูแลต้นไม้นี้ไม่ดีเองใช่ไหมแม่ขอโทษฟูมิกับความผิดปกติของเขาเพราะเธอเป็นคนให้กำเนิดเขามาฟูมิถามเขาเป็นคนล้มเหลวเองอย่างนั้นหรอแม่ไม่ตอบคำถามและไม่ยอมมองหน้าฟูมิด้วยซ้ำเขารู้สึกเสียใจมากกับการที่แม่ไม่ยอมรับตัวตนของเขาในวันนั้นเขาเห็นนางเอกอ่านหนังสือท่ามกลางสายฝนจึงเดินเข้าไปหาแต่กลับมาที่นางเอกมาหาฟูมิที่คาเฟ่ด้วยความรู้สึกผิดกับเรื่องที่เกิดขึ้นเธอทำลายชีวิตของเขาส่วนหนึ่งของเธออยากจะอยู่กับฟูมิมันเห็นแก่ตัวมากแต่เธออยากจะอยู่กับเขาจริงๆตอนที่เขาจับมือของเธอที่ทะเลสาบความรู้สึกนั้นยังคงอยู่แม้ผ่านมาหลายปีเธอไม่เคยเติบโตขึ้นเลยนางเอกเห็นเขานั่งนิ่งก็เลยจะเดินหนีแต่ฟูมิได้ลุกขึ้นถอดเสื้อผ้าโชว์ให้นางเอกเห็นว่าน้องงูของเขามันไม่เจริญเติบโตตามสภาพร่างกายตามอายุเขาคือความล้มเหลวเขาคือต้นไม้ต้นนั้นความผิดปกติของเขามันทำให้ชีวิตของเขาไม่สามารถมีความรักกับใครได้ฟูมิเขวี้ยงเสื้อผ้าใส่นางเอกไม่อยากให้เธอเดินเข้ามาใกล้ยิ่งเธอใกล้เขาก็ยิ่งกลัวหากเธอรู้เรื่องนี้แต่เขาก็อยากจะให้นางเอกรู้อยู่ดีนางเอกเดินเข้าไปกอดปลอบใจแล้วก็ร้องไห้ด้วยกันพอเขาเผลอหลับนางเอกที่นั่งเฝ้าก็ได้นึกย้อนกลับไปตอนที่เธอนั้นกินซอสมะเขือเทศแล้วมันเปื้อนปากฟูมิได้ช่วยเช็ดออกให้ในตอนนั้นทั้งเขาและเธอต่างก็รู้สึกว่ามันมีบางอย่างเกิดขึ้นในใจหลังจากนั้นนางเอกและฟูมิก็เลือกที่จะอยู่ด้วยกันถ้าเขากับเธออยู่ด้วยกันแล้วแล้วก็ไม่ว่าจะไปที่ไหนหากมีคนพบเจอพวกเขาอีกพวกเขาก็แค่เดินเตร่ๆต่อไปเรื่อยๆและหนังเรื่อง Wandering รักพาตัวปี สอง พันยี่สิบสอง ก็จบลงแต่เพียงเท่านี้เป็นยังไงกันบ้างคะกับเรื่องราวที่แสนหนักอึ้งของซาซาระและฟูมิเรื่องนี้เรียกได้ว่าละเอียดอ่อนมากๆถ้าทุกคนดูจบแล้วก็คงจะมีคำถามแต่ก็จะมีคำตอบให้กับตัวเองแล้วเหมือนกันชีวิตของคนเราทุกคนค่ะไม่มีใครขาวล้วนหรือว่าดำล้วนทุกคนล้วนเป็นสีเทาๆซาซาระที่ไม่อยากจะกลับบ้านเพราะไม่อยากจะไปตกอยู่ในสถานการณ์ตอนกลางคืนกับลูกชายของคุณป้าส่วนฟูมิก็มีความผิดปกติใจจริงเขาก็อยากจะช่วยซาซาระแต่วิธีที่เขาทำนั้นมันผิดรวมถึงกับการที่ร่างกายของเขานั้นผิดปกติก็ทำให้สถานการณ์เนี่ยดูเลวร้ายลงไปการรับมือกับสถานการณ์ต่างๆของเขาดูเหมือนจะผิดพลาดไปหมดแน่นอนว่าสิ่งที่เขาทำเนี่ยก็ผิดกฎหมายต้องได้รับโทษซึ่งเรื่องที่เกิดขึ้นถึงแม้ว่าเขาจะมีเจตนาที่ดียังไงก็ตามและท้ายที่สุดเคราะห์ซ้ำกรรมซัดค่ะซาซาระเนี่ยได้เจอกับแฟนแบบริวอีกริวที่มองว่าตัวเองนั้นไม่มีอดีตจะทำตัวยังไงก็ได้กับแฟนสาวที่มีอดีตซับซ้อนราวกับว่าเขานั้นเอาคำว่าอดีตมาเป็นตัวประกันผูกมัดให้แฟนของเขาอยู่กับเขาสุดท้ายค่ะหนังเรื่องนี้ต้องคารวะจริงๆเพราะว่าทำออกมาได้ครบรสมากๆอยากจะให้เพื่อนๆไปดูด้วยตาของตัวเองค่ะแน่นอนว่าคุ้มกับเวลาที่เสียไปและเพื่อนๆคิดเห็นยังไงกับหนังเรื่องนี้ก็สามารถทิ้งคอมเมนต์ไว้ได้เช่นกันรออ่านแล้วก็รอตอบทุกคอมเมนต์เลยค่ะและน้ำปั่นลาวี่ สเตชั่นสถานีสปอยขอลาไปก่อนสำหรับวันนี้ see you next time ค่ะบ๊ายบาย